เรื่องเล่าอาถรรพ์จากพรานป่าเกี่ยวกับเหรียญบาทตราครุฑ ปี 2517 ต้านโควิด บรรดาพรานป่าจะไม่นิยมแขวนพระเข้าป่าเพราะเชื่อว่า พระเครื่องมีคุณทางเมตตาหรือว่าแคล้วคลาด หากแขวนพระเข้าป่าจะไม่ได้เจอกับสัตว์ป่าเลย จะแคล้วคลาดไปหมด แต่ด้วยเหตุนั้นพรานป่าจึงไม่คล้องพระเข้าป่า พรานสุขเล่าว่า จะพกถุงพลาสติกใส ซึ่งข้างในบรรจุด้วยยาสูบขี้โย ใบตอง อ่อนตากแห้งเปลือกมะขามไว้บดผสมยาสูบ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่พรานสุขใช้เป็นเครื่องราง พกติดตัวไปเข้าป่าโดยเก็บไว้ในซองยาสูบของแกนั่นก็คือ เหรียญบาทพญาครุฑเป็นเหรียญที่แกพกเข้าป่าเป็นประจำ การเข้าป่าแล้วก็พักค้างคืนในป่านั้น พรานสุขก็บอกว่ามันเต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับตามคำเล่าขานของพรานป่าและคนตัดไม้จากปากต่อปากของพรานป่าและคนตัดไม้ เล่าขานสืบต่อกันมาว่า หากจะนอนในป่าไม่ว่าบริเวณใดก็ตามให้ตอกตราครุฑโดยตอกให้ด้านที่เป็นรอยครุฑติดเอาไว้ที่เหนือบริเวณที่เราจะนอน ตอกเสร็จแล้วก็เก็บเหรียญพกเอาไว้เหมือนเดิม เช่นเดียวกับพรานสุขในค่ำคืนแห่งการเผชิญกับผีป่านางไม้ พรานสุขเองได้ขูดเปลือกโคนไม้ใหญ่ขูดให้เรียบแล้วตอกตราครุฑประทับติดเอาไว้เพื่อป้องกันสิ่งลี้ลับตามคำพรานและคนตัดไม้บอก และก็ได้ผลเป็นที่ปรากฏ เหรียญบาทพญาครุฑจึงเป็นเครื่องรางที่ผู้เดินป่า พรานไพรคนตัดไม้ พกติดตัวเข้าป่าเพื่อป้องกันสิ่งลี้ลับเป็นการเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์และความยิ่งใหญ่ของพญาครุฑ ซึ่งผู้เฒ่าท่านหนึ่งเคยเล่าให้ผมฟังว่า สมัยที่ท่านเคยตัดไม้แล้วก็ล่องไม้ไปตามแม่น้ำปิง ไม้บางท่อนไม่ยอมไหลไปตามกระแสน้ำ บางท่อนอยู่นิ่งลักษณะคล้ายกับการไหลทวนน้ำผู้เฒ่าท่านนี้จึงเอาเหรียญบาทตราครุฑตอกลงไปที่หัวไม้ท่อนนั้น ปรากฏว่าไม้ท่อนนั้นพลิกตัวหมุนกลิ้งไปมาอย่างน่าแปลกประหลาด ก่อนจะไหลไปตามกระแสน้ำ เช่นเดียวกับหมอผีบางท่านหากตรวจพบว่าผีสัมภเวสีเข้ามาสิงสู่ในเสาบ้าน ทำให้คนในบ้านอยู่ไม่เป็นปกติสุข หมอผีก็จะตอกเหรียญตราครุฑให้จมหายไปในเนื้อไม้ทั้งเหรียญ เป็นการสะกดภูตผีให้อยู่ในภพในภูมิไม่ให้ออกมารบกวนใคร เหรียญบาทตราพญาครุฑจึงนับว่าเป็นวัตถุที่มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองมากมายนัก ตำนานพญาครุฑ ในตำนานเมืองฟ้าป่าหิมพานต์นั้นมีเรื่องราวของสัตว์ที่มีอิทธิฤทธิ์มากมายหลายชนิดอย่างเช่น ราชสีห์คชสีห์ อันมีลำตัวเป็นสิงห์แต่มีศีรษะเป็นช้าง กินนรี กินนร และสัตว์แปลกๆอีกมากมาย ในบรรดาสัตว์ทั้งหลายนั้นมีอยู่สองอย่างที่นับว่าเป็นเทพเดรัจฉานมีฤทธิ์มากคือ 1. เป็นพญานาคราชเจ้าแห่งบาดาล และอีกหนึ่งก็คือพญาครุฑเจ้าแห่งเวหา นาคและครุฑก็ต่างเป็นสัตว์ที่คู่กันตามตำนาน สัตว์กายสิทธิ์ทั้งสองนี้ มีบิดาเดียวกันคือมหาฤาษีกัสยปะเทพบิดร แต่คนละแม่โดยพญาครุฑนั้นมีมารดาเป็นภรรยาหลวงส่วนนาคนั้นมีแม่เป็นภรรยาคนรองนางทั้งสองนี้ไม่ถูกกันมีเรื่องกันตลอด จนในที่สุดความผิดใจนี้ก็ลามไปถึงลูกของตนด้วย จึงเป็นเหตุให้นาคและครุฑไม่ถูกกันในเวลาต่อมา พญานาคนั้นมีวิมานอันเป็นทิพย์อยู่ในบาดาล ส่วนครุฑก็มีวิมานทิพย์อยู่ที่เชิงเขาไกรลาศ กล่าวว่าองค์พญาครุฑนั้นมีนามว่าท้าวเวนไต เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าท้าวสุบรรณ มีกายเป็นรัศมีสีทองมีเดชเป็นอำนาจมากที่สุดในหมู่ครุฑทั้งหลาย อาศัยเกาะอยู่ตามต้นงิ้ว อาศัยผลงิ้วและน้ำดอกไม้จากต้นงิ้วเป็นอาหารทิพย์ ลูกพญาครุฑจะโตขึ้นนับเวลาอายุเป็นข้างขึ้นข้างแรมตามจันทรคติ เติบโตด้วยบุญกุศลที่เคยทำมา หากลูกครุฑตนใดที่มีบุญญาธิการมามากอำนาจบุญจะบันดาลให้เกิดผลงิ้วทิพย์และน้ำหวานจากดอกไม้มาบำเรอลูกครุฑตนนั้นๆและลูกครุฑตนดังกล่าวจะจำเริญวัยได้อย่างรวดเร็ว ครุฑเป็นสัตว์ที่กึ่งโอปติกะหรือว่ากึ่งพวกกายทิพย์คล้ายกับชาวลับแล และพวกพญานาคอยู่อีกมิติหนึ่งจากโลกของเรา ผู้ที่จะสามารถพบเห็นครุฑได้ ต้องเคยมีบุญร่วมกับพวกเขามาจึงสามารถรับรู้ถึงกันและกันได้ เหมือนกับผู้ที่สามารถติดต่อกับพญานาคได้ก็เช่นกัน ล้วนต้องเป็นผู้ที่มีวาสนาต่อกันมาตั้งแต่อดีต ทั้งนั้นไม่ใช่เรื่องสาธารณะที่จะรู้กันได้ทั่วไปเช่นเรื่องสามัญ เรื่องของครุฑเป็นเรื่องราวที่มีความอัศจรรย์โลดโผนยิ่งกว่าเรื่องราวของพญานาคเสียด้วยซ้ำไป แต่คนทั่วไปไม่เคยรู้กันเลยเพราะว่าไม่ได้ศึกษาและอาจจะไม่ค่อยสนใจเท่าใดนัก ความเป็นจริงแล้วเรื่องครุฑเป็นเรื่องที่น่าศึกษามาก เพราะทางฮินดูเขานับถือครุฑว่าเป็นเทพเจ้าสำคัญพระองค์หนึ่ง แม้ในทางไทยเราเอง ทางไสยศาสตร์ก็ให้ความนับถือเกี่ยวกับครุฑนี้มากดูอย่างตราแผ่นดินเองก็มีรูปลักษณะเป็นครุฑ จึงน่าสนใจว่า ครุฑนั้นคงจะมีอานุภาพบางอย่างและน่าจะเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงในอีกมิติหนึ่งเช่นเดียวกันกับพญานาค ถ้าท่านเชื่อว่าพญานาคมีจริงพญาครุฑก็ย่อมมีจริงเช่นกัน พลังอำนาจที่เทียบเท่าพระผู้เป็นเจ้า อำนาจของพญาครุฑนั้นท่านว่าลึกลับมากนัก ในตำนานของฮินดูกล่าวว่าตั้งแต่แรกเกิดมานั้นพญาครุฑก็มีรัศมีกายที่สว่างไสวเป็นที่อัศจรรย์สอนให้รู้ว่าเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการมีอานุภาพเป็นอเนกอนันต์ มีฤทธิ์วิชาผาดโผนพิสดารทั้งนี้มีเรื่องกล่าวไว้อีกว่า ครั้งหนึ่งพญาครุฑเคยลองฤทธิ์กับองค์พระนารายณ์มหาเทพ1 ใน 3ของศาสนาพราหมณ์ การรบกันนั้นเป็นที่เลื่องลือไปทั้งสามโลกธาตุ พญาครุฑสามารถต่อสู้ด้วยความสามารถ รบกันไปเท่าใดก็หาแพ้ชนะกันไม่ จนในที่สุดพระนารายณ์และพญาครุฑ จึงตกลงกันว่าขอให้เสมอกันในการรบระหว่างเราและท่าน พระนารายณ์อนุญาตให้พญาครุฑสามารถอยู่เหนือเศียรตนได้ และพญาครุฑ ก็นอบน้อมยอมให้พระนารายณ์สามารถนำตนเป็นพาหนะไปยังสถานที่ต่างๆได้เช่นกัน จึงถือกันในหมู่ครูบาอาจารย์กันแต่โบราณว่า พญาครุฑเป็นเทพเดรัจฉานที่มีอานุภาพอิทธิฤทธิ์เทียบเท่าพระผู้เป็นเจ้าอย่างพระนารายณ์ อานุภาพของครุฑจึงเป็นที่อัศจรรย์ของทั่วโลกธาตุ นอกจากนี้ยังมีประวัติอีกว่าพระอินทร์เอง ก็เคยลองฤทธิ์กับพญาครุฑ โดยใช้วัชระฟาดพญาครุฑ แต่องค์พญาครุฑเป็นกายสิทธิ์หาได้เป็นอันตรายแต่อย่างใดไม่ พระอินทร์พยายามอยู่หลายทางก็ไม่สามารถทำอันตรายแก่องค์ครุฑได้ จนพระอินทร์มีความเคารพในอานุภาพของพญาครุฑว่ามีฤทธิเดชเท่ากับพระผู้เป็นเจ้าจริง ในที่สุดพญาครุฑจึงได้สลัดขนตนเองออกมาหนึ่งเส้นให้แก่พระอินทร์เพื่อเป็นเกียรติแก่พระอินทร์ด้วยเช่นกันจะเห็นได้ว่าตามตำนานที่กล่าวมา พญาครุฑเป็นเทพเดรัจฉานที่มีฤทธิ์ที่ไม่ธรรมดาเลย มีอานุภาพมาก ด้วยเหตุนี้ครูบาอาจารย์ที่รู้จักศาสตร์ของครุฑเป็นอย่างดี จึงนำเอาสัญลักษณ์เกี่ยวกับครุฑ รูปครุฑต่างๆมาทำสมาธิบูชา เพื่อให้เกิดอิทธิพลังงานอันลี้ลับทั้งนี้เพื่อเป็นการปกป้องคุ้มครองบ้าง เพื่อความเจริญรุ่งเรืองบ้าง ดังที่เราจะได้กล่าวให้ท่านทราบต่อไป สัญลักษณ์ของครุฑ สัญลักษณ์แห่งแผ่นดิน โดยสรุปจากตำนานแล้วครุฑคือสัตว์หิมพานต์อย่างหนึ่ง แต่ไม่ใช่สัตว์สามัญธรรมดา เพราะพญาครุฑเป็นสัตว์กึ่งเทพ เรียกว่าเทพเดรัจฉาน ซึ่งมีอำนาจเทียบเท่าพระผู้เป็นเจ้าเป็นพาหนะของพระนารายณ์อย่างหนึ่ง ในเมืองไทยเรา นับถือว่าพระมหากษัตริย์เป็นสมมุติเทพ เป็นองค์นารายณ์อวตารจึงมีการใช้ธงรูปครุฑและมีครุฑเป็นสัญลักษณ์ประจำแผ่นดิน สามารถพบเห็นรูปครุฑได้จากเอกสารต่างๆของทางราชการ และนับว่าเอกสารเหล่านั้นเป็นเอกสารศักดิ์สิทธิ์หากราชการผู้ที่ทำหน้าที่ผู้ใดมีความสุจริตจงรักภักดีต่อแผ่นดิน องค์พระมหากษัตริย์และหน้าที่ของตน องค์พญาครุฑก็จะส่งพลังปกป้องให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่นอกจากนี้ยังมีเกร็ดความเชื่อว่าหากที่ใดมีอาถรรพ์แรง ท่านให้นำเอาตราครุฑไปติด จะทำให้อาถรรพ์นั้นเสื่อมสลายไปในที่สุดตราครุฑล้างอาถรรพ์ได้ จึงเป็นที่เชื่อถือกันมาตลอด และได้รับความเคารพบูชาว่าเป็นของสูงเสมือนหนึ่งตัวแทนแห่งองค์พระประมุข ผู้ใดมีสัญลักษณ์ของครุฑ รูปครุฑบูชาไว้ ย่อมได้อานิสงส์มาก อาทิเช่น มีความเจริญแก่ตัวเองและครอบครัวเป็นต้น ดังนี้แล้วครุฑจึงเป็นของสูงที่เราควรจะรู้ควรบูชาอย่างหนึ่ง เรื่องครุฑนี้คนโบราณจึงเชื่อถือกันมาก พญาครุฑเครื่องหมายแห่งสิทธิอำนาจและความเป็นมงคล เพราะเครื่องหมายของพญาครุฑนี่สำคัญมาก ผู้ที่รู้เขาจะไม่ข้ามไม่เหยียบย่ำ ไม่นำไปไว้ที่ปลายเท้าเลยเพราะว่าเป็นของสูงของศักดิ์สิทธิ์ หากเคารพนับถือให้ดีอำนาจพญาครุฑที่มีอยู่ในเอกสารราชการจะคุ้มครองผู้นั้นไม่ให้มีวันอับจนที่ไหนว่ากันว่าผีแรงผีเฮี้ยน เอาตราพญาครุฑไปติดเอาไว้ความอาถรรพ์ของสถานที่นั้นๆก็จะหายไปในทันทีจนเกิดการสร้างเครื่องรางต่างๆขึ้น อำนาจพญาครุฑสามารถจำแนกได้ถึง8ประการโดยนับเอาอำนาจหลักๆได้ดังนี้คือ 1. เป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่ เป็นสิทธิอำนาจอันเฉียบขาด 2. สามารถลบล้างอาถรรพ์และคุณไสยทั้งปวง ภูตผีปีศาจกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ 3. เป็นสื่อนำความเจริญรุ่งเรืองยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ชีวิตหน้าที่การงาน 4. ปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยให้คงกระพัน 5. เป็นเมตตามหานิยม 6. นำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ 7. ทำมาค้าขายดีเป็นสื่อนำโชคลาภนานาประการ 8. สัตว์ร้ายเขี้ยวงาสารพัด งูเงี้ยวเขี้ยวขออสรพิษไม่กล้ากล้ำกลายเข้าใกล้เพราะเกรงตบะบารมีขององค์พญาครุฑเป็นที่สุด อำนาจพญาครุฑยังมีมากกว่านี้อีกมากแล้วแต่ท่านใดจะรู้จักใช้ ในตำราทางสายเวทพุทธาคม มีทั้งการใช้ยันครุฑให้ผลดีในการคงกระพันชาตรีมีณพญาครุฑใช้ลงตบหน้าผากเป็นคงกระพันชาตรีกันเขี้ยวงาอสรพิษได้ ทั้งณพญาครุฑนี้ เมื่อประสิทธิ์ลงไปยังตัวตนผู้ใดแล้วยังสามารถทรหดอดทนเดินไกลไม่เหนื่อย เป็นวิชาตัวเบาชั้นยอด และเป็นเมตตามหานิยมชั้นสูงอีกด้วย ยังมีคาถาพญาครุฑ ซึ่งเมื่อกล่าวพระคาถานี้ งูพิษรวมไปถึงตะขาบแมงป่องและก็สัตว์ร้ายต่างๆทั้งหลายจะหลบหนีไปสิ้น โดยพระคาถาพญาครุฑท่านว่าดังนี้ โอมพญาครุฑจะเห็นผล หลีกไปให้พ้น พญาหนจะเดินทาง เคาะงอ เคาะงอ ก่อนว่าคาถานี้ให้นมัสการพระรัตนตรัยเสียก่อนด้วยการตั้งนะโมสามจบ และท่องพระคาถานี้ก่อนออกเดินทาง ตั้งสติส่งจิตไปถึงพญาครุฑจะปลอดภัยทุกประการ